การจัดการการผลิตทุเรียน
การจัดการศัตรูพืชในทุเรียน การจัดการโรคพืชในทุเรียน โรคที่สำคัญและการป้องกันกำจัด ควรสำรวจและประเมินความเสียหายของการถูกทำลายจากโรคหรือแมลงก่อนการใช้สารเคมีป้องกันกำจัด และควรใช้ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร โรคที่สำคัญคือ โรคจากเชื้อราไฟทอปธอราเข้าทำลายดอก ใบ ลำต้น และราก เช่น โรครากเน่าโคนเน่า โรคแอนแทรคโนสเข้าทำลายดอก โรคราใบติด โรคราสีชมพู โรคผลเน่า
การจัดการแมลงศัตรูในทุเรียน แมลงศัตรูที่สำคัญและการป้องกันกำจัด แมลงศัตรูที่สำคัญและทำความเสียหายทางเศรษฐกิจให้แก่ทุเรียนมี 6 ชนิด ได้แก่ หนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เพลี้ยไก่แจ้ หนอนเจาะผลทุเรียน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ และมอดเจาะลำต้น นอกจากนี้ยังมีแมลงศัตรูทุเรียนชนิดใหม่ที่ไม่เคยเป็นปัญหามาก่อน คือ หนอนด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นทุเรียน ซึ่งเดิมเป็นแมลงศัตรูป่าไม้ และได้เกิดการระบาดในพื้นที่ปลูกทุเรียนทั่วประเทศในปี 2546 โดยเฉพาะในภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีการระบาดอย่างรุนแรง ส่วนแมลงศัตรูบางชนิดพบระบาดในพื้นที่จำกัด เช่น หนอนด้วงปีกแข็งกินรากทุเรียน ปริมาณประชากรของแมลงศัตรูทุเรียนจะผันแปรตามระยะการเจริญเติบโต เพลี้ยไก่แจ้จะระบาดเฉพาะระยะที่ทุเรียนแตกใบอ่อนเท่านั้น หนอนเจาะเมล็ดและหนอนเจาะผลจะระบาดในช่วงทุเรียนติดผล เพลี้ยแป้งและเพลี้ยไฟจะระบาดระยะต้นทุเรียนแตกยอด ดอก และผล มอดเจาะลำต้น หนอนด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นทุเรียน และหนอนด้วงปีกแข็งกินรากทุเรียนจะพบระบาดตลอดปี ตารางแสดงปริมาณประชากรของแมลงศัตรูทุเรียนแต่ละชนิด โดยจะผันแปรตามระยะการเจริญเติบโต
แมลงศัตรูที่สำคัญและการป้องกันกำจัด หนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ภาพที่ 1 ผีเสื้อหนอนเจาะเม็ดทุเรียน ภาพที่ 2 ไข่ที่แม่ผีเสื้อวางไว้เป็นฟองเดี่ยวๆ ภาพที่ 1 หนอนเจาะเมล็ดทุเรียนอยู่ภายในเมล็ดทุเรียน ภาพที่ 2 หนอนโตเต็มวัยที่จะใช้ดินห่อหุ้มตัวเพื่อเข้าดักแด้ ความสำคัญและลักษณะการเข้าทำลาย หนอนชนิดนี้เมื่อเข้าทำลายผลทุเรียนจะไม่สังเกตเห็นจากด้านภายนอกได้ หนอนที่เจาะเข้าไปในผลทุเรียนถ่ายมูลออกมาปะปนอยู่กับเนื้อทุเรียน ทำให้เนื้อทุเรียนเสียคุณภาพ กระทั่งเมื่อหนอนโตเต็มที่พร้อมเข้าดักแด้ จะเจาะเปลือกเป็นรูออกมา และทิ้งตัวลงบนพื้นดิน เพื่อเข้าดักแด้ในดิน เกษตรกรจะเห็นแต่รู ไม่พบตัวหนอนอยู่ภายใน หรือบางครั้งพบความเสียหายเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว หลังจากหนอนเจาะออกมาจึงเรียกหนอนชนิดนี้ว่าหนอนรู ภาพแสดงให้เห็นรูเจาะออกมาของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน พืชอาหาร พบว่าหนอนชนิดนี้มีพืชอาศัยเพียงอย่างเดียวคือทุเรียน ศัตรูตามธรรมชาติยังสำรวจไม่พบ การป้องกันกำจัด 1. เกษตรกรไม่ควรขนย้ายเมล็ดทุเรียนจากที่อื่นเข้ามาในแหล่งปลูก ถ้ามีความจำเป็นควรทำการคัดเลือกเมล็ดอย่างระมัดระวัง หรือแช่เมล็ดด้วยสารฆ่าแมลง เช่น มาลาไทออน อัตรา 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาร์บาริล อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ก่อนทำการขนย้ายจะช่วยกำจัดหนอนได้ ภาพที่ 1 แสดงความเสียหายที่เกิดจากหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ภาพที่ 2 หนอนเจาะเมล็ดทุเรียนกัดกินภายในเมล็ด 2. การห่อผลระยะยาวโดยใช้ถุงพลาสติกสีขาวขุ่นขนาดกว้าง 40 เซนติเมตร ยาว 75 เซนติเมตร เจาะก้นถุงเพื่อระบายน้ำ สามารถป้องกันไม่ให้ตัวเต็มวัยมาวางไข่ได้ โดยเริ่มห่อผลตั้งแต่ผลทุเรียนมีอายุ 6 สัปดาห์ เป็นต้นไปจนถึงการเก็บเกี่ยว ก่อนห่อผล ตรวจสอบผลทุเรียนที่จะห่อ ให้ปราศจากเพลี้ยแป้ง ถ้ามีให้กำจัดโดยใช้แปรงปัดออก และพ่นด้วยสารคลอไพริฟอสอัตรา 30 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร ภาพแสดงการห่อผลเพื่อป้องกันหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน 3. การป้องกันกำจัดด้วยวิธีผสมผสาน โดยการพ่นสารฆ่าแมลงไซเปอร์เมทริน ร่วมกับโฟซาโลนอัตรา 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร ห่างกันครั้งละ 1 สัปดาห์ เริ่มพ่นเมื่ออายุผล 6 สัปดาห์ และห่อด้วยถุงพลาสติกสีขาวขุ่น ขนาดกว้าง 40 เซนติเมตร ยาว 75 เซนติเมตร เจาะมุมก้นถุงเพื่อระบายน้ำ โดยเลือกห่อเฉพาะผลที่มีขนาดและรูปทรงได้มาตรฐาน ก่อนห่อผล ควรมีการสำรวจเพลี้ยแป้ง และพ่นสารคลอไพริฟอส เมื่อพบเพลี้ยแป้งระบาด 4. การใช้กับดักแสงไฟแบล็คไลท์เป็นเครื่องมือตรวจสอบการระบาดของผีเสื้อหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เพื่อให้ทราบว่ามีการระบาดในช่วงไหน สามารถช่วยให้การใช้สารเคมีฆ่าแมลงมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการพ่นสารฆ่าแมลงจากที่เกษตรกรนิยมปฏิบัติอยู่ ที่พ่นตั้งแต่ทุเรียนเริ่มออกดอกได้ 5. การป้องกันกำจัดโดยใช้สารฆ่าแมลงฉีดพ่น เมื่อพบว่าตัวเต็มวัยเริ่มระบาด ให้ใช้สารคาร์บาริล อัตรา 50 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร เดลทาเมทริน อัตรา 15 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร แลมด้าไซฮาโลทริน อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร เบต้าไซฟลูทริน อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร และไซเปอร์เมทรินร่วมกับโฟซาโลน อัตรา 50 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร ตามลำดับ ห่างกันครั้งละ 1 สัปดาห์ โดยเริ่มพ่นเมื่อผลมีอายุ 6 สัปดาห์
เพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน ภาพที่ 1 แสดงการดูดกินน้ำเลี้ยงของเพลี้ยไก่แจ้บนใบอ่อนทุเรียน ภาพที่ 2 แสดงตัวเต็มวัยเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน ความสำคัญและลักษณะการทำลาย เพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน พบระบาดทำความเสียหายให้กับทุเรียนอย่างมาก ในแหล่งปลูกทุเรียนทั่วไป ตัวอ่อนและตัวเต็มวัย ดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อน ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง ไม่เจริญเติบโต เมื่อระบาดมากๆ ทำให้ใบหงิกงอ และถ้าเพลี้ยไก่แจ้เข้าทำลาย ในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบแห้งและร่วง ภาพที่ 1 แสดงการวางไข่ของเพลี้ยไก่แจ้เข้าไปในเนื้อเยื่อใบทุเรียน ภาพที่ 2 แสดงไข่เพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน ภาพแสดงอาการเมื่อเพลี้ยไก่แจ้ดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ ตัวอ่อนของแมลงชนิดนี้ จะขับสารเหนียวสีขาวออกมาปกคลุมใบทุเรียน เป็นสาเหตุทำให้เกิดเชื้อราตามบริเวณที่สารชนิดนี้ถูกขับออกมา ระยะตัวอ่อนทำลายความเสียหายมากที่สุด และแมลงชนิดนี้ทำความเสียหายให้กับทุเรียนพันธุ์ชะนีมากที่สุด พืชอาหารคือทุเรียน แมลงศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้มีหลายชนิด ทั้งแมลงห้ำ ได้แก่ ด้วงเต่าลาย แมลงช้างปีกใส และแตนเบียนตัวอ่อนเพลี้ยไก่แจ้ ภาพแสดงแตนเบียนตัวอ่อนเพลี้ยไก่แจ้ที่พบในธรรมชาติ การป้องกันกำจัด 1. เพลี้ยไก่แจ้จะทำลายเฉพาะใบอ่อนทุเรียนที่ยังไม่โตเต็มที่ และโดยปกติ ทุเรียนแตกใบอ่อนไม่พร้อมกัน แม้แต่ทุเรียนในสวนเดียวกัน ชาวสวนทุเรียนควรพ่นสารฆ่าแมลงเมื่อทุเรียนส่วนใหญ่แตกใบอ่อน สำหรับต้นที่แตกใบอ่อนไม่พร้อมต้นอื่น ควรพ่นเฉพาะต้น วิธีนี้ช่วยลดการใช้สารฆ่าแมลง และเปิดโอกาสให้ศัตรูธรรมชาติได้มีบทบาทในการควบคุมเพลี้ยไก่แจ้ และยังเป็นการอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติเหล่านี้อีกด้วย 2. วิธีบังคับให้ทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมกัน ซึ่งอาจกระตุ้นด้วยการพ่นยูเรีย หรือ 4600 อัตรา 200 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร เพื่อลดช่วงการเข้าทำลายของเพลี้ยไก่แจ้ จะช่วยลดการใช้สารเคมีลงได้มาก โดยปกติทุเรียนต้องการใบอ่อนที่สมบูรณ์ 2-3 ชุดต่อปี เพื่อให้ต้นทุเรียนพร้อมที่จะให้ผลผลิตที่ดี 3. ใช้สารฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพเมื่อเพลี้ยไก่แจ้ระบาดมาก คือ แลมดาไซฮาโลทริน อัตรา 10 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาร์โบซัลแฟน อัตรา 50 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาร์บาริล อัตรา 10 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือไซเพอร์เมทริน ร่วมกับโฟซาโลน อัตรา 40 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุก 7-10 วัน ในช่วงระยะแตกใบอ่อน
หนอนเจาะผล ภาพที่ 1 แสดงตัวผีเสื้อหนอนเจาะผลทุเรียน ภาพที่ 2 แสดงหนอนเจาะผลทุเรียนกัดกินทำลายบริเวณเปลือกทุเรียน หนอนเจาะผลมีชื่ออื่นว่าหนอนเจาะผลละหุ่ง ความสำคัญและลักษณะการทำลาย หนอนเจาะผลเป็นศัตรูทุเรียนที่สำคัญ พบระบาดทั่วไปในแหล่งปลูกทุเรียนทั่วประเทศ หนอนเจาะผลจะเข้าทำลายทุเรียนได้ตั้งแต่ผลยังเล็ก อายุประมาณ 2 เดือน ไปจนถึงผลโตเต็มที่ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ทำให้ผลเป็นแผล อาจทำให้ผลเน่าและร่วง เนื่องจากเชื้อราเข้าทำลายซ้ำ ภาพที่ 1 ภาพแสดงหนอนเจาะผลทำรังบริเวณเปลือกทุเรียน ภาพที่ 2 แสดงให้เห็นหนอนกัดกินบริเวณเปลือกไม่ถึงเนื้อทุเรียน ภาพแสดงการตัดแต่งผลไม่ให้ติดกัน และใช้ไม้คั่นระหว่างผลที่ติดกัน สามารถลดการทำลายของหนอนเจาะผลได้ พืชอาหาร แมลงชนิดนี้พบได้ทั่วไปตลอดทั้งปี เนื่องจากมีพืชอาศัยกว้าง นอกจากทุเรียนแล้ว มีรายงานว่าหนอนชนิดนี้เข้าทำลายผลไม้ชนิดอื่น เช่น มะหวด ลำไย ลิ้นจี่ เงาะ ทับทิม ละหุ่ง หม่อน และโกโก้ ศัตรูธรรมชาติมีแตนเบียนอะแพนเทเลส การป้องกันกำจัด หมั่นตรวจดูผลทุเรียน เมื่อพบรอยทำลายของหนอน ให้ใช้ไม้หรือลวดแข็งเขี่ยตัวหนอนออกมาทำลาย 2. ตัดแต่งผลทุเรียนที่มีจำนวนมากเกินไป โดยเฉพาะผลที่อยู่ติดกัน ควรใช้ไม้หรือกาบมะพร้าวคั่นระหว่างผล เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเต็มวัยวางไข่ หรือตัวหนอนเข้าไปหลบอาศัยได้ 3. การห่อผลด้วยถุงไนลอน ถุงรีเม หรือถุงพลาสติกสีขาวขุ่น เจาะรูที่บริเวณขอบล่าง เพื่อให้หยดน้ำระบายออก โดยเริ่มห่อผลตั้งแต่ผลทุเรียนมีอายุ 6 สัปดาห์เป็นต้นไป จะช่วยลดความเสียหายได้ 4. สารฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพเมื่อจำเป็นต้องใช้คือ แลมด้าไซฮาโรทริน อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคลอไพริฟอส อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาร์โบซัลแฟน อัตรา 50 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร โดยฉีดพ่นเฉพาะส่วนผลทุเรียนที่พบการทำลายของหนอนเจาะผล
เพลี้ยแป้ง ภาพที่ 1 เพลี้ยแป้งทุเรียน ภาพที่ 2 เพลี้ยแป้งดูดกินน้ำเลี้ยงจากผลอ่อนทุเรียน ทำให้แคระแกน ความสำคัญและลักษณะการทำลาย เพลี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญ พบระบาดทำความเสียหายต่อทุเรียนในแหล่งปลูกทั่วไป ดูดกินน้ำเลี้ยงจากบริเวณกิ่ง ช่อดอก ผลอ่อน ผลแก่ โดยมีมดแดงและมดดำช่วยคาบพาไปตามส่วนต่างๆของพืช ส่วนที่ถูกทำลายจะแคระแกน และชะงักการเจริญเติบโต นอกจากนี้ เพลี้ยแป้งจะขับน้ำหวานออกมา เป็นเหตุให้ราดำเข้าทำลายซ้ำ ถ้าเพลี้ยแป้งเข้าทำลายทุเรียนผลเล็ก จะทำให้ผลแคระแกนไม่เจริญเติบโตต่อไป ภาพที่ 1 แสดงมดดูดกินมูลหวานเพลี้ยแป้ง และพาไปยังส่วนต่างๆ ภาพที่ 2 แสดงเพลี้ยแป้งขับถ่ายมูลหวาน ทำให้ราดำเข้าทำลายซ้ำ พืชอาหาร ทุเรียน มังคุด เงาะ และสับปะรด ศัตรูธรรมชาติ พบด้วงเต่าในวงคอกซิเนลิดี เป็นแมลงห้ำ การป้องกันกำจัด 1. หากพบเพลี้ยแป้งระบาดเล็กน้อย ให้ตัดส่วนที่ถูกทำลายทิ้ง 2. เมื่อพบเพลี้ยแป้งปริมาณน้อยบนผลทุเรียน ใช้แปรงปัด หรือใช้น้ำพ่นให้เพลี้ยแป้งหลุดไป หรือใช้น้ำผสมไวท์ออยล์อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร ช่วยในการกำจัดเพลี้ยแป้งได้ดี 3. เนื่องจากเพลี้ยแป้งแพร่ระบาดโดยมีมดพาไป การป้องกันโดย ใช้ผ้าชุบสารฆ่าแมลง เช่น มาลาไทออน อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาบาริล อัตรา 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร พันไว้ตามกิ่ง สามารถป้องกันไม่ให้มดคาบเพลี้ยแป้งไปยังส่วนต่างๆของทุเรียน และต้องชุบสารฆ่าแมลงซ้ำทุก 10 วัน หรือพ่นสารฆ่าแมลงไปที่โคนต้น จะช่วยป้องกันมด และลดการเข้าทำลายของเพลี้ยแป้งได้มาก 4. สารฆ่าแมลงที่ได้ผลในการควบคุมเพลี้ยแป้ง คือ สารคลอไพริฟอส อัตรา 30 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาบาริล อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร โดยพ่นสารเฉพาะต้นที่พบเพลี้ยแป้งทำลาย
เพลี้ยไฟ ภาพที่ 1 แสดงตัวเต็มวัยของเพลี้ยไฟ ภาพที่ 2 แสดงอาการเพลี้ยไฟดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้แคระแกร็นใบโค้ง หงิกงอ เพลี้ยไฟมีชื่ออื่นว่าเพลี้ยไฟพริก ความสำคัญและลักษณะการทำลาย ในทุเรียนพบเพลี้ยไฟหลายชนิดเข้าทำลาย ในระยะพัฒนาการระยะต่างๆ แต่ที่พบมากและที่สำคัญที่สุดคือ เพลี้ยไฟพริก ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย ดูดกินน้ำเลี้ยงจากส่วนต่างๆของพืช ทำให้ผล ใบอ่อน หรือยอดอ่อน ชะงักการเจริญเติบโต แคระแกร็น ใบโค้ง แห้ง หงิกงอ และไหม้ การทำลายในช่วงดอก ทำให้ดอกแห้ง ดอกและก้านดอกเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แคระแกร็นและร่วง ในช่วงผลอ่อน ทำให้ชะงักการเจริญเติบโต หนามเป็นแผล และเกิดอาการปลายหนามแห้ง ผลไม่สมบูรณ์และแคระแกร็น เพลี้ยไฟจะระบาดรุนแรงในช่วงแล้ง ระหว่างเดือนธันวาคมถึงพฤษภาคม ซึ่งตรงกับระยะที่ต้นทุเรียนออกดอกและติดผล เพลี้ยไฟมีอาหารอุดมสมบูรณ์ สามารถทำให้เพิ่มปริมาณได้มาก ภาพที่ 1 เพลี้ยไฟดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ผลแคระแกร็น ภาพที่ 2 แสดงอาการให้เห็นเพลี้ยไฟดูดกินน้ำเลี้ยงจากผลอ่อน ทำให้ปลายหนามแห้ง พืชอาหาร เพลี้ยไฟพริก ระบาดทำลายไม้ผลได้หลายชนิด เช่น มังคุด มะม่วง เงาะ ส้มโอ ส้มเขียวหวาน ลิ้นจี่ และลำไย ศัตรูตามธรรมชาติ เช่น แมงมุมชนิดต่างๆ ตัวอ่อนแมลงช้าง และเพลี้ยไฟตัวห้ำ การป้องกันกำจัด หากพบเพลี้ยไฟระบาดเล็กน้อย ให้ตัดส่วนที่ถูกทำลายทิ้ง 2. เมื่อพบเพลี้ยไฟระบาดรุนแรง ใช้สารฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟได้แก่ อิมิดาคลอพริดใช้ในอัตรา 10 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือฟิโปรนิลใช้ในอัตรา 10 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาร์โบซัลแฟนใช้ในอัตรา 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร และไม่ควรใช้สารฆ่าแมลงชนิดใดชนิดหนึ่งซ้ำติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้เพลี้ยไฟสร้างความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงได้
มอดเจาะลำต้น ภาพที่ 1 แสดงตัวเต็มวัยของมอดเจาะลำต้น ภาพที่ 2 แสดงมอดวางไข่เป็นกลุ่มในรูที่มอดเจาะ ความสำคัญและลักษณะการทำลาย หนอนและตัวเต็มวัยเจาะเข้าไปกินในลำต้นและกิ่งของทุเรียน ส่วนมากพบทำลายบริเวณโคนต้นและกิ่งขนาดใหญ่ ต้นทุเรียนที่ถูกแมลงชนิดนี้ทำลาย สังเกตได้ง่าย คือ มีรูพรุนตามโคนต้น และที่ปากรูมีมูลของหนอน ลักษณะเป็นขุยละเอียดอยู่ทั่วไป มอดเจาะเข้าไปกินในลำต้นหรือกิ่ง ลึกตั้งแต่ 2-3 เซนติเมตรขึ้นไป หากเป็นทุเรียนต้นเล็ก ทำให้ต้นตายได้ สำหรับทุเรียนต้นใหญ่ ถ้าถูกทำลายน้อย จะไม่เป็นอันตรายมากนัก แต่รอยเจาะของมอด เป็นทางให้เชื้อของโรครากเน่าโคนเน่าเข้าทำลาย และทำให้ทุเรียนตายได้ โดยทั่วไป มักพบมอดเจาะลำต้น ระบาดร่วมกับโรครากเน่าโคนเน่าในบางครั้ง จึงสามารถใช้ร่องรอยการทำลายของมอด ในการหาแผลเน่าที่อยู่ภายใต้เปลือกไม้ได้ ภาพที่ 1 แสดงการเข้าทำลายของมอดบริเวณแผลรากเน่าโคนเน่า ภาพที่ 2 แสดงรอยทำลายของมอดเจาะลำต้น พืชอาหาร ทุเรียน ชา พืชตระกูลส้ม และโกโก้ ศัตรูธรรมชาติ จากการสำรวจยังไม่พบ การป้องกันกำจัด 1. หมั่นตรวจดูตามลำต้นทุเรียน ถ้าพบกิ่งแห้งที่ถูกมอดทำลาย ควรตัดและเผาไฟทิ้ง อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้มอดขยายปริมาณ และการทำลายออกไปยังต้นอื่นๆ 2. สำหรับส่วนที่ไม่สามารถตัดทิ้งได้ เช่น ในส่วนของลำต้น หรือกิ่งใหญ่ อาจจำเป็นต้องใช้สารฆ่าแมลง เช่น คลอไพริฟอส อัตรา 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นบนลำต้น หรือกิ่งที่มีรูมอดเจาะ
หนอนด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นทุเรียน ภาพที่ 1 แสดงการวางไข่เป็นฟองเดี่ยวฝังอยู่ใต้เปลือกไม้ ภาพที่ 2 แสดงหนอนโตเต็มวัยที่ยาวประมาณ 8-10 เซนติเมตร หนอนด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นทุเรียน มีชื่ออื่นว่า ด้วงบ่าหนามจุดนูนดำ ความสำคัญและลักษณะการเข้าทำลาย ด้วงหนวดยาวที่ทำลายทุเรียนในประเทศไทย มีหลายชนิด ที่พบมากคือ ด้วงบ่าหนามจุดนูนดำ การระบาดของแมลงศัตรูชนิดนี้ เกิดในลักษณะค่อยๆสะสมความรุนแรงแบบภัยมืด โดยชาวสวนไม่ทราบว่ามีการระบาดของศัตรูพืช เนื่องจากเป็นแมลงกลางคืน พฤติกรรมต่างๆเกิดขึ้นในช่วงกลางคืน ส่วนใหญ่พบทำลายทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ตัวเต็มวัยเพศเมีย วางไข่โดยฝังไว้ใต้เปลือกตามลำต้นและกิ่งขนาดใหญ่ สามารถวางไข่ได้มากถึง 15 ฟองต่อคืน ตัวหนอนจะกัดกินชอนไชไปตามเปลือกไม้ด้านใน ไม่มีทิศทาง หรืออาจกัดควั่นเปลือกรอบลำต้น การทำลายที่เกิดจากหนอนขนาดเล็กไม่สามารถสังเกตได้จากภายนอก แต่เมื่อหนอนโตขึ้นจะพบขุยไม้ละเอียด ซึ่งเป็นมูลของหนอน ตามแนวรอยทำลาย หรือตรงที่บริเวณหนอนกัดกิน ภายในจะเห็นมีสีน้ำตาลแดงไหลเยิ้มอยู่ ในระยะต่อมาจึงจะพบมูลหนอนออกมากองเป็นกระจุกอยู่ข้างนอกเปลือก เมื่อใช้มีดปลายแหลมแกะเปลือกไม้ จะพบหนอนอยู่ภายใน เกษตรกรจะสังเกตพบรอยทำลาย ต่อเมื่อหนอนตัวโต และอาจเจาะเข้าเนื้อไม้ หรือกินควั่นรอบต้นทุเรียนแล้ว ซึ่งจะทำให้ท่อนำอาหารถูกตัดทำลาย เป็นเหตุให้ต้นทุเรียนเริ่มทรุดโทรม ใบเหลืองและร่วงยืนต้นตายได้ หนอนแต่ละตัวสามารถกัดกินเปลือกไม้ได้เป็นทางยาวมากกว่า 1 เมตร เนื่องจากตัวเต็มวัยมีอายุขัยยาวนาน ช่วงเวลาการวางไข่จึงมีระยะเวลายาว ในต้นหนึ่งๆจะพบไข่และหนอนระยะต่างๆกันเป็นจำนวนมาก ภาพที่ 1 แสดงอาการเข้าดักแด้ที่ใจกลางกิ่งหรือลำต้นของทุเรียน ภาพที่ 2 แสดงหนอนกัดกินส่วนที่เป็นท่อน้ำท่ออาหารภายใต้เปลือกของต้นทุเรียน ภาพที่ 1 แสดงตัวเต็มวัยด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นทุเรียน ภาพที่ 2 แสดงตัวเต็มวัยผสมพันธุ์ตอนเวลากลางคืน ภาพแสดงต้นทุเรียนยืนต้นตายเนื่องจากการเข้าทำลายของหนอนด้วงหนวดยาว พืชอาหาร ด้วงหนวดยาวเป็นแมลงศัตรูป่าไม้ มีพืชอาศัยกว้าง และเป็นศัตรูพืชเศรษฐกิจหลายชนิด เช่น ทุเรียน มะม่วง ขนุน และนุ่น ศัตรูตามธรรมชาติ มีนกหลายชนิด เช่น นกหัวขวานและนกกระปูด เป็นศัตรูธรรมชาติของหนอนและด้วง การป้องกันกำจัด 1. กำจัดแหล่งขยายพันธุ์ โดยตัดต้นทุเรียนที่ถูกทำลายรุนแรง จนไม่สามารถให้ผลผลิต เผาทิ้ง และควรมีการดูแลรักษาต้นทุเรียนให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรงอยู่เสมอ 2. กำจัดตัวเต็มวัยด้วงหนวดยาว โดยใช้ไฟส่องจับตัวเต็มวัยตามต้นทุเรียนในช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึงช่วงเช้ามืด หรือใช้ตาข่ายดักปลาตาถี่พันรอบต้นหลายๆทบ เพื่อดักตัวด้วง 3. หมั่นตรวจสวนเป็นประจำ โดยสังเกตรอยแผล ซึ่งเป็นแผลเล็กและชื้น ที่ตัวเต็มวัยทำขึ้นเพื่อการวางไข่ ถ้าพบให้ทำลายไข่ทิ้ง หรือถ้าพบขุยและการทำลายที่เปลือกไม้ ให้ใช้มีดแกะและจับตัวหนอนทำลายทิ้ง 4. ถ้าระบาดไม่รุนแรง และหนอนเจาะเข้าเนื้อไม้แล้ว ให้ใช้มีดแกะหารู ฉีดสารคลอไพริฟอส 40% EC เข้มข้น 3-5 มิลลิลิตร เข้าในรู แล้วใช้ดินเหนียวอุด ภาพแสดงการใช้ตาข่ายพันต้น เพื่อดักจับตัวเต็มวัยด้วงหนวดยาว 5. แหล่งที่มีการระบาดรุนแรง ควรป้องกันการเข้าทำลายของด้วงหนวดยาวโดยพ่นสารฆ่าแมลง ไทอะมีทอกแซม ร่วมกับแลมด้าไซฮาโลทรินอัตรา 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรือโคไทอานิดินอัตรา 20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรืออิมิดาคลอพริดอัตรา 30 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร หรืออะเซตามิพริดอัตรา 50 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร ให้ทั่วบริเวณต้นและกิ่งขนาดใหญ่
การจัดการวัชพืชในทุเรียน วัชพืชที่สำคัญและการป้องกันกำจัด วัชพืชฤดูเดียว เช่น หญ้าขจรจบ หญ้าตีนนก และวัชพืชข้ามปี เช่น หญ้าคา หญ้าชันกาด แห้วหมู กำจัดโดยใช้สารเคมี หรือตัดวัชพืชให้สั้นด้วยเครื่องตัดหญ้าทุก 1-2 เดือน
สอบถามข้อมูลในเรื่องที่ยังสงสัยเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มบริหารโครงการวิจัยสถาบันวิจัยพืชสวนในเรื่องของพันธุ์ การดูแล และการเก็บเกี่ยว สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชในเรื่องของโรค แมลง ศัตรูพืช และวัชพืช